สวัสดีครับ พบกันใน C ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า นะครับ ซึ่งตั้งแต่คลิป ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า นะครับ เป็นต้นไปจะเป็นท้ายบทนะครับ ท้ายบทมีประมาณ เจ็ด ข้อนะครับ แต่ว่าในส่วนของข้อหนึ่งเนาะจะยาวนิดนึงนะครับ แต่ก็จะไปไวเหมือนเดิมนะครับ โอเค อ่ะ ก็สมการตามนี้เลยนะครับ การตอบสนอง Impulse นะครับ เป็นแบบ Pixel Difference นะครับ Separate Pixel Difference Robert Prewitt Sobel นะครับ แล้วก็ Fashion อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแบบแรกนะครับ อ่าก็ผมจะ new ตัวสคริปต์ขึ้นมานะครับ เป็น pr pr แปด แปด หนึ่ง underscore หนึ่งนะครับ แปด หนึ่ง underscore หนึ่งโอเค เป็น pixel difference เนาะอืม เดี๋ยวผมขอดูโค้ดก่อนนะครับ ผมได้เขียนเป็นอะไรไว้ รู้สึกว่า ผมเขียนเป็นฟังก์ชันไว้นะครับ ฟังก์ชัน อ่ะ ก็ new new script ขึ้นมา เดี๋ยวผมเตรียมฟังก์ชันก่อนนะครับ ในส่วนแรกเป็น pixel difference เนาะโค้ดในส่วนของ pixel difference ก็มีประมาณนี้ครับผมลบคอมเมนต์ออกไปก่อน อ่าโอเค ก็เป็นฟังก์ชัน pixel difference นะครับ ก็รับค่า image มานะครับ return เป็น hr hc แล้วก็ gc ไปนะครับอ่าอันนี้ผมเขียนเหมือนกับว่าแทนเป็นตัวแปร f นอกภาพแล้วก็แปลงภาพนะครับ แล้วก็ตามสมการของ pixel difference นะครับ ก็มี matrix แบบนี้ครับสามคูณสามเนาะ ก็สร้างขึ้นมาแล้วก็ทำการแทนค่าในแต่ละตำแหน่งนะครับ ตามสมการให้สอดคล้องกัน แล้วก็ทำการทำการ convolution สอง มิตินะครับ ก็ return ค่าออกไป อันนี้เป็น fashion เดี๋ยวผมขอ save save ฟังก์ชันก่อนนะครับก็เป็นอันนี้นะครับ .m โอเค ในส่วนของฟังก์ชันถัดไปนะครับ เป็น separate pixel difference เนาะอ่า separate pixel difference โอเค ก็ new file ขึ้นมาเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับอ่าแล้วก็โค้ดผมเขียนไว้ โอเค save นะครับ ก็อ่านภาพเข้ามาเนาะอ่ารับภาพเข้ามานะครับ return เป็น hr hc gc นะครับ แล้วก็ใช้ตามแทนค่านะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตามคอลัมน์นี้ ก็เหมือนกันครับในส่วนของ Pixel อ่าอันนี้เป็นฟังก์ชันที่ต้องเตรียมไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปดูโค้ด พี อาร์ ส่วนนี้กันเลยนะครับ โค้ดหลัก จริงๆยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดโค้ดหลักมาก่อน ก็ทำการอ่านภาพเข้ามานะครับ อ่านภาพเข้ามา แล้วก็ อันนี้นะครับผมเรียกใช้ฟังก์ชันแต่ละตัวเนาะ ซึ่งผมยังเอามาไม่ครบ เพิ่งได้แค่ สอง ตัวแรกนะครับอันนี้แล้วก็ดึงตัวค่าที่ return มานะครับ แต่ละตัวแต่ละฟังก์ชัน แล้วก็ส่วน ส่วนสุดท้ายนะครับ เป็นการนำผลลัพธ์มาโชว์นะครับ เป็น plot แบบ subplot นะครับในแต่ละตัวเนาะ pixel difference ก็ส่วนแรกนะครับ แล้วก็อันนี้ส่วน separate pixel difference นะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Robert นะครับ แล้วก็ Pivot Pivot แล้วก็ Sobel และ Fashion Fashion ตามลำดับนะครับ ตามนี้เนาะ อ่า ผมได้เขียน title ไว้อยู่เนาะ Fashion อันนี้ Sobel อันนี้ Pivot โอเค อ่าโค้ดก็มีใน GitHub อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถไปดูได้ เดี๋ยวผมเตรียมในส่วนของฟังก์ชันที่เหลือให้เสร็จก่อนนะครับ ก็มีตัว Pivot Robert Sobel แล้วก็ Fashion ในส่วนของ Sobel นี่ Sobel โอเคนี่ Sobel นะครับ แล้วก็ Robert อันนี้ Robert คอนเซปต์เดียวกันนะครับ ก็เอาค่าค่าจาก matrix ตัวนี้นะครับ ไปแทนค่าในนี้เนาะ เนี่ย ไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ละฟังก์ชัน แล้วก็ถัดไปเป็น Pivot นะครับ อ่า save Pivot แล้วก็ Fashion โอเค อ่าเดี๋ยวเราไปดูผลรันนะครับ ในส่วนของบทท้ายบทที่ แปด นะครับ ข้อแรกกัน อ่ารันดูอ่าเดี๋ยวเอาภาพนี้แล้วกัน อ่านี่คือผลรันนะครับของอ่าท้ายบทนะครับที่ แปด ข้อ หนึ่ง เนาะก็ได้ตามนี้เลยอ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ